เทน้ำใส่พอปริ่มๆ เสร็จแล้วก็สุม สุมก็คือการเอาผ้ามาคลุมให้น้ำมันหอมระเหยนะครับ มันเข้าจมูกเข้าปอดสัก 2 นาที ครับ ได้เหงื่อโล่ง จมูกร้อง คอ
ร้องครับ
ดีนะครับ งั้นไปทดลองทำที่บ้านดูนะครับ ได้นะครับ เชิญ ทุกวันเช้าเย็น แพทย์แผนไทยแนะนำว่า 3 วันสามารถรักษาอาการภูมิแพ้ สร้างภูมิคุ้มกันโรคที่เกี่ยวกับระบบทางสมุนไพรสุมยานี้ หาได้ที่ไหนครับ ในครัว เครื่องต้มยำนะครับ สามารถไปจ่ายตลาดซื้อได้เลย เขามัดไว้ 10 บาท ซื้อมาสักสองมัด แต่ตัวที่สำคัญหอมแดงนะครับ อย่าลืม มันต้องมีหอมแดงด้วย
ค่ะ รู้สึกดีไหมคะ
รู้สึกดีค่ะ
โล่งจมูกเลยใช่ไหมคะ
โล่งจมูกเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
U2T_T_NaiMueang เย้